ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะครับอยู่ในเกม Zone4 Extreme ของเราอีกเช่นเคยครับทุกคนเปิดมาราคา M ตกเหลือ 24 บาทแล้วครับเนี่ยสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจะมาดวล PVP กับเพื่อนนิดนึงนะครับผมไม่เล่น PVP นานมากก็เลยคิดถึงนะเพื่อนผมมันชวนพอดีนะครับก็เล่น WarZ ด้วยกันด้วยแหละนะครับมันคิดอยากจะเปลี่ยนเกมเล่นมันก็ชวนผมดวล PVP กันหน่อยละกันนะครับสักตาสองตานะครับมาดูกันว่าฝีมือจะเป็นยังไงกันบ้างทั้งคู่เนี่ยแทบไม่ได้จับเลยนะ PVP นะครับรวมทั้งผมด้วยขนาดเป็น content creator นะเนี่ย ลงแต่ลงดันอย่างเดียวเลย <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะผมจะสนุกแค่ไหนในคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต่อสายหาเพื่อนผมแป๊บหนึ่งนะครับ เขาว่า Legend 2585ได้รหัสโอเคมาทุกคน มาดูกันฝีมือเราจะเป็นยังไงบ้างไม่ได้เล่นนานมากๆนะครับบอกเลยว่านานมากนานจริง ไอ้กดเพื่อน
คือบ่มีเสียงวะ กู ลดเสียงแป๊บนึงเด้อ เอ้า ออกบ่ได้แม่มึง
<laughs> หยุดแม่กระตุก เฮ้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหเอ้ย โอ้กูลืมว่ามันเกิดมาน้ำว่ะ ไม่ตายครับไม่ตายเรียบร้อย แมงลืมเอาแล้วเกิดมาน้ำ แค่ขึ้นดีก็พอแล้ว เอ้า <laughs> นี่มันเทพแห่งการอีเว้า
เอ้า
เฮ้ยอุสตันว่ะ เรียบร้อย ใส่วัสดุเลยสิครับ ใช้หมดเลยเหรอใช้หมดเลยเหรอใช้หมดเลยเหรอ เอ้ากูได้กดแลนไอ้เหี้ยแม่ง <laughs> ร้อนแล้วคีย์บอร์ดกู เยเคอีแก้ว <laughs> ตาย เรียกกูเงินไปปะวะ อี โอ้โหโหดแรงอ่ะ เอ้ยกูไม่เห็นไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าไฟ
เอ้า
ตาย <laughs> กูอีน้ำแน่ เอ้ย เฉียงนี่ไอ้สัตว์ เรียบร้อยแฟนสตาติก KO เฮ้ยจับไม่โดน เย็ดเค เกิดซาโพดพนะ เฮ้ย
หือ
ฮันเนี่ย อะไรอะอะไรอะ <laughs> อะไรอะ เอ้ยสัตว์ <laughs> มีคลิปใดบ่นี่ที่กู บ่อีเว้านี่แม่งอีเว้าทุกดอกทุกคลิป จบเกมครับโอ้โหโหลหนึ่งพอดีครับโหลหนึ่งครับ 12-6 ครับ เดี๋ยวกูไปเอาตัวอื่นมาดีกว่าตัวนี้ได้เปรียบเกินมันมี skill เฮ้ยกูเขาว่าได้วะมา ultimate 2
เดี๋ยวใดวะกูลืมเบิ่งว่าหั่น
14เวียวกูน่ะ
ว่า
14เองเวียวกูอะแสงหับกิโดตัวนี้
ตัวใดนี่ตัวใหม่
ขาสั่นวะ โอ้แมวคีย์บอร์ดกดบ่ติดสัตว์ นี่ เอ้ยบสตัน เรียบร้อย เฮ้ยชิบหายแล้ว เห็นแม่ โอ้โห ว่าไม่เกิดอีกแล้ว
นี่
เอ้า <laughs> กดผิดไอ้เหี้ยกดสิกดอันนี้เมื่อกี้นี่ ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งจะไปกดตัวอี อะไรอ่ะ <laughs> อย่านะ
อุ้ย
เฮ้ยเกาะมาพอดีวะ เฮ้ยวัติสตันวะ เออ ว่าแล้วไม่น่าลำเลยเฮีย
หืม
จิบหายแล้วกู <laughs> เอา
หายแล้ว
เอาไอสัตว์เฉียงนี่ เอ้ยกูก็ใส่ถุงมือเลือดเลือดขึ้นมาขึ้นวะ อะไรวะงงเลย ไอ้เหี้ย เอ้ยกดปกติอีกแล้วแปลนพิมพ์กู โอ้โหเน็ตเอ้าไอสัตว์ตายเฉย เรียบร้อย อะไรอ่ะ <laughs> โอ้โหแม่งถือเสย อะไรอ่ะ
เอ้า
<laughs> เรียบร้อย กระตุกเล็กน้อยถึงปานกลาง เอ้า <laughs> ส้มหล่นส้มหล่น
ไอ้ป่ามาพอดีมือ
<laughs> โอ้ไอ้เหี้ย เอ้ยบสตันยังไงนี่ สัตว์ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เสร็จ อุ้ยหลอดไปหลอดไป
ไป
โอเคทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับผมห่างหายไปนานก็มารื้อฟื้นกันซะหน่อยนะครับผมลืมบอกเลยนะครับอย่าเพิ่งปิดคลิปไปนะมีโค้ดแจกนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันนะครับผมเอาไปเลย1โค้ดใครเร็วใครได้โค้ดนี้ใส่ได้ครั้งเดียวนะทุกคนใส่ได้ครั้งเดียวนะไปหากันเอาว่ามันจะขึ้นตอนไหนอ่ะ <laughs> ลืมบอกเลยตั้งแต่ต้นคลิปอันนี้เป็นความตั้งใจผมอยู่แล้วแหละว่าจะมาแจกโค้ดด้วยนะคลิปนี้นะครับแต่ก็ลืมไปแล้วก็ในคลิปยังมีอีกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมไปขึ้นให้ตอนตัดละกันนะครับกว่าจะมาถึงนี่ก็น่าจะเห็นโค้ดกันไปแล้วแหละนะครับเดี๋ยวอาจจะงงว่าโค้ดได้อะไรก็ได้เป็นสว่าน2หัวนะครับแล้วก็เบ็ด2หัวอย่างละ1ชั่วโมงเนาะแล้วก็ส่องอีก1ชั่วโมงครับได้3อย่างนะท่านผู้ชม1โค้ดใส่ได้ครั้งเดียวนะครับไม่ใช่1ต่อ ID นะก็คือ1โค้ดอะใส่ปุ๊บหมดเลยอะใครได้ก่อนก็คือได้ก่อนนะครับประมาณนั้นอ่ะแล้วก็ก่อนปิดคลิปครับผมเอาไปอีก1โค้ดนะครับส่วนอีกประมาณ 2-3 โค้ดเราใส่ไว้ในคลิปแล้วกันไปตามหากันเอานะครับกว่าจะมาถึงนี่ก็น่าจะเห็นโค้ดกันไปแล้วแหละนะครับเพราะว่าลืมพูดถึงเลยเพราะว่าคลิปนี้ตั้งใจมาแจกโค้ดด้วยนะครับลืมขอโทษขออภัยด้วยอ่ะก่อนจากลาไปในคลิปนี้ท่านผู้ชมฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยเพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผมและสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกเกี่ยวกับ Zone4 Extreme ของเราก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ